สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสัตว์ทั้งหลายแหล่ที่ทะเลกันนะครับโอ้โหดูสิครับ นี่อยู่ที่ทะเลนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับ ดูกันเลย crocodile จระเข้ crocodile ว้าว นี่ dinosaur purple dinosaur นี่ แป๊บนึงนะ นี่ก็ elephant blue elephant ช้างสีฟ้า horse ม้า brown horse ม้าสีน้ำตาล horse buffalo ควายสีส้ม buffalo Triceratops ไดโนเสาร์สายพันธุ์ไทรเซราทอปส์ เฮ้ยเรามีฝั่งนี้ด้วยนะครับ ไดโนเสาร์ สีแดง red dinosaur Tiger Lion ดูนะครับ lion จะบินนะครับ Lion จะบิน นี่ไดโนเสาร์ เต็มไปหมดเลยโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย